สวัสดีครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights และผมพี่เซฟนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเปิดแพ็คนะครับ50 ตัว การันตีมิโฮะ1ตัวนะครับและเช็ค raid นะครับที่เป็น raid ของมิโฮะนะครับว่ามัน work จริงหรือเปล่านะครับตรงนี้อัศวินพิเศษมิโฮะนะครับเป็น raid ในช่วงกลางวันนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเราจะไปผสมเพื่อเช็ค raid กันก่อนละกันนะครับตรงนี้ จำนวนทั้งหมด15 ตัวนะ15 รอบนะครับก็คือ30ตัวนะครับหลังจากที่พี่ได้ฟาร์มไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่า raid ของมิโฮ strong หรือเปล่านะครับ เริ่มกันที่ raid ตัวแรกเลยละกัน ไม่แน่ใจว่ามันจะ มาแรงเหมือนตอนได้คิริเอลหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเป็น raid ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับพี่จะไปสอนในการหาบอลเวล3ดาวนะครับเอามาทำบวก5นะครับรวมถึงการฟาร์มให้ได้บวก5ไวๆนะครับตรงนี้สามารถติดตามกันได้นะครับถ้าไม่ได้เย็นนี้อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ผู้ชงนะครับอันนี้มันตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ลืม ไม่2ก็3แล้วนะจัดไปเรื่อยๆนะครับ15ตัวนะครับ มาดูว่า raid ผสมของ มิโฮะนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ
Majesty.
ต่อไป ตอนแรกว่าจะเปิด ruby 1,500 นะครับแต่ว่า รอ ruby จาก arena ไม่ไหวครับ raid หมดนะครับเลยมาต้องจัดกันตรงนี้เท่าที่มีนะครับตอนนี้
This card will decide.
โจ๊กเกอร์ออกมา ต่อไปนะครับ พื้นฟ้าจะโผล่มาหรือเปล่า ไม่โผล่มาเบนอีกแล้ว มีแววเจงนะครับผสม raid นะครับเดี๋ยวลองไปดู raid เย็นนะแต่ว่าตอนคิดเอลนะครับพี่ผสม raid เย็นนะครับในเวลาดึกๆนะ
Faith in my sword.
ไม่รู้ว่ามันเป็น trick หรือเปล่านะครับเดี๋ยวน่าจะได้ฟาร์มในวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะได้เห็นในวันพรุ่งนี้นะ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า raid จะ work หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่โผล่มาคิริเอลอีกแล้วนะ
Do you find me attractive?
ไม่มาครับ รอบนี้ไม่มาขนาดนี้น่าจะไม่มีแล้วล่ะดูทรงละ มีแววเจ๊งครับ สะใจกองแช่งกันเลยทีเดียวนะวิตเรีย2ตัวนะครับไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะ ออกมาหรือเปล่า ไม่มาครับจิน เหลือกี่ตัววะเนี่ย3 ได้
Well then, let's go on an adventure.
ตัวที่13นะครับ ว่าไงพื้นฟ้าไม่มา ต่อไป14โหเลทเที่ยงนี้ไม่มีดวงแล้วนะ <laughs> เขาหน้าต้องลองเลทเย็นนะครับ
I've already told you.
เอลิเซียนะครับ
It's
ดีใจ ดีใจแล้วกัน ดีใจยังไงดีเดี๋ยวจะใช้มิโฮอยู่เนี่ย <laughs> โอเคนะครับก็การผสมก็ยังเป็นสูตรที่ดีนะครับในการหาตัวอัศวินพิเศษนะครับนอกจากการที่จะไปนั่งเปิดแพ็คในการหานะครับตรงนี้ โอเคต่อไปนะครับ50ตัวนะครับการันตีนะครับตรงนี้ น่าจะอยู่ในช่วงกิจกรรมเนาะ โอเคนะครับไปเลย5แพ็คนะครับ50ตัวนะครับ50บวก1วิตเรียอีกแล้วเหรอ เป็นอะไรกับพี่หรือเปล่าเนี่ยวันนี้มาเต็มเลยวะ โอ้โห มาครึ่งๆเลย ก็ยังไม่โผล่มานะพื้นฟ้าไอ้พื้นไฟไม่โผล่มานะครับ เหมือนเรทไม่ค่อยมีเลยเนาะ สักตัวนะก็ยังไม่มานะครับอีก2ครั้งนะครับก็จะได้เรทที่เป็นการันตีนะครับ แต่มาถึงตรงนี้ก็หลายๆคนคงได้การันตีกันไปหมดแล้วล่ะนะพี่เพิ่งทำนะครับ พอดี เพิ่งฟาร์มได้นะครับสายฟรี โอเคนะครับก็มีโฮไปตาม rate ที่เขาแจกนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใน rate ผสมและ rate พิเศษนะครับโอเคก็คลิปนี้ ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูตัวกันเลยแล้วกันนะ หนึ่งนะครับ โหเพียบเลยอะ จริงๆอีกวิธีนะครับที่ใครอยากได้3ดาวนะก็คือเปิดไอ้นี่แหละนะครับแต่ว่านะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับพี่จะสอนในการฟาร์มหา3ดาวเป็นวิธีที่พี่ใช้นะครับในการ ทำคลิปวิดีโอนี้ก็คือการ ทำ3ดาวให้ไวที่สุดนะครับเป็น3ดาวบวก5ประมาณ 20-40 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เมื่อกี้มีแรอยู่1ตัว2ตัวนะครับมิโฮและเอลิเซียนะ นี่ครับคิริเอลยังอยู่นะครับว่าจะไปกินสินะ ลกหูลกตาเหลือเกินนะครับวิกตอเรียมาทำไมตั้ง4ตัวนะครับปวดหัวนะครับก็3ดาวตรงนี้นะครับสามารถเอาไปหมุนต่อได้นะครับแต่ว่าพี่จะ เดี๋ยววิดีโอต่อไปเนี่ยจะแยกไอ้3ดาวตรงนี้ออกไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับพี่จะให้ดูว่าถ้าเราฟาร์มกัน นะครับในเวลา4ชั่วโมงของ Hot Time เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ